เอาละครับ ก็ขอสวัสดีครับ ในวิดีโอชุดนี้นะครับ ผมก็จะพาไปเรียนรู้นะครับในเรื่องของการเขียนโปรแกรมในการ Upload รูปภาพเข้าสู่ Server นะครับ ในที่นี้ผมจะทำการ Upload รูปรูปเดียวนะครับ นั่นก็คือรูปของ Profile ของ User นั่นเองนะครับ เมื่อ User ต้องการที่จะเปลี่ยนรูป Profile นะครับ ก็สามารถที่จะเลือกรูปแล้วก็ Upload ขึ้นไปได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการ Upload แบบธรรมดานะครับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมายนะครับ ก็เผื่อใครจะนำไปใช้เป็นแนวทางนะครับ ก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้นะฮะ โอเค step แรกนะครับที่เราจะต้องทำนะครับ เราจะทำการติดตั้งนะครับ Yii2 Imagine ก่อนนะครับ เนื่องจากว่าเราจะใช้แพ็กเกจนี้ในการ Upload รูปขึ้นไปแล้วก็ย่อรูปนะครับ แล้วก็เซฟชื่อรูปลงไปที่ตารางฐานข้อมูลนะครับ โอเคนะครับ ก็ดู example นะฮะ สมมติว่าผมจะเปลี่ยนรูปนี้นะครับ ผมก็จะ browse นะครับ เลือกไฟล์สมมติว่าเลือกเป็นรูปนี้นะครับ open บันทึกนะฮะก็จะได้รูปใหม่นะครับ อัปเดต Profile นะครับ โอเค แล้วมันทำยังไงนะครับ ผมก็จะมีโมเดลนะครับ ที่มี attribute นะครับ โมเดลของผมก็คือโมเดล profile นะครับ มี attribute photo อยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ ผมก็ใส่เป็น photo เป็นไฟล์นะครับ extension png jpg นะฮะ จากนั้นนะครับในฟอร์มเดี๋ยวดูด้านล่างก่อนนะครับ photo นะครับ จากนั้นด้านล่างของโมเดลนะครับ ผมก็จะเขียนโปรแกรมนะครับ ก็คือ upload photo นะครับ เขียน method ขึ้นมา method หนึ่งนะครับ รับโมเดลเข้ามาแล้วก็ attribute เข้ามา จากนั้นเรียกใช้ uploaded file นะครับ uploaded file ก็ทำการ use มานะครับ มาจาก Yii web uploaded file หลังจากเราติดตั้งตัว Yii2 Imagine แล้วนะครับ เราก็ทำการ use เข้ามา 2 ตัวนะครับ ก็คือตัว image แล้วก็ตัว box นะฮะ เอามาใส่ตรงไหนครับ มาใส่ตรงนี้ครับ เราก็ทำการเรียก uploaded file แล้วก็เรียก static method get instance นะครับ อันนี้ถ้ามีหลายไฟล์ก็เติม s นะครับ อันนี้ผม Upload ไฟล์เดียวไม่ต้องเติม s นะครับ มาเก็บไว้ที่ Photo นะครับ ทีนี้ตัว path มาจากไหนครับ มาจาก path ที่เราจะทำการ Upload ขึ้นไปที่ Server ก็คือ ผมก็จะแตก method ออกมาเป็น method get upload path นะครับ โดยส่ง attribute เข้ามา ก็คือ attribute ที่เรา Upload เข้ามา ในที่นี้ก็คือ photo นะครับ ก็หมายความว่าผมจะเก็บไว้ที่ get alias web root upload slash photo นั่นเองนะครับ ทีนี้พอได้แล้วนะครับ ก็ทำการ validate แล้วก็เช็คดูว่า photo มีไหม ถ้ามีก็ทำการสร้างตั้งชื่อไฟล์ ชื่อไฟล์ของผมก็คือชื่อ id ของ user นะครับ dot นามสกุล id user ก็ 1 2 3 4 5 นี่แหละนะครับ จากนั้นก็ทำการ save นะครับ ไปที่ path แล้วก็ชื่อไฟล์นี้นะครับ สั่ง save as ไป พอ save เสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการเปิด open file ขึ้นมา แล้วก็ทำการย่อรูปนะครับ อันนี้ย่อตามอัตราส่วนของรูปภาพเลยนะครับ 200คูณ200 นะครับ ถ้ารูปเมื่อกี้รูปมันขนาดยาว เมื่อกี้รูปขนาดยาวมันก็ย่อในแนวของ width ก่อนนะครับ ก็คือความกว้างก่อน 200 นะครับ แต่ว่าอัตราส่วนคงเดิมนะครับ แต่ถ้ารูปมันเอาเป็นว่าย่อตามอัตราส่วนนะครับ แล้วก็เซฟทับไฟล์เดิมนะครับ โดยใช้ Quality หรือว่าคุณภาพภาพ 100 นะครับ โอเค เสร็จแล้วก็ return file name ออกมาเป็นชื่อไฟล์นะครับ เพื่อที่จะเอาไปบันทึกในฐานข้อมูล โอเค แล้วใน controller เราทำยังไงนะครับ controller ผมก็จะทำการ ตรงนี้ครับ เวลาที่เราจะเซฟโปรไฟล์นะครับ ก่อนจะเซฟก็ทำการเซตค่าก่อนนะครับ ก็คือ profile photo นะครับ มีค่าเป็น profile นะครับ เรียกอะไรครับ upload photo นะครับ ก็คือเป็น method upload photo เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ส่งโปรไฟล์เข้าไปก็คือโมเดลที่เราได้มา พร้อมกับชื่อ attribute นะครับ ส่งเข้าไปมันก็จะ return ออกมาเป็นชื่อของไฟล์นะครับ พอ return ชื่อของไฟล์มาก็สั่ง save ปกตินะครับ ก็เอาชื่อไฟล์ไปเซฟในฐานข้อมูลนั่นเองนะเวลา display ข้อมูลเราก็เรียก path ตามที่เราได้เก็บ แล้วก็ตามด้วยชื่อของตามด้วย attribute นะครับ photo นั่นเองนะครับ ไปดูนะฮะนี่ฮะ นี่ผมเขียนเช็คก่อนนะครับว่ามันมี photo หรือเปล่า แล้วก็ photo ไม่ใช่ no pic นะ ถึงจะเอารูปมาโชว์นะครับ ตามนี้นะครับ โอเค เราก็ได้ตามนั้นนะครับทดลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมจะเลือกรูปเดิมนะฮะ Open แล้วก็ บันทึก รูปเดิมมาแล้วนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางนะครับในการ Upload รูปขึ้น Server นะครับ เป็นการแก้ไข รูป Profile นะครับ โอเค ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ อันนี้ก็ ขอบคุณมากครับ อย่าลืม Subscribe นะครับ แล้วก็ อย่าลืมติดตามกันนะครับ ก็พยายามจะ Upload พยายามบันทึกวิดีโอเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่า คือช่วงนี้มีโปรเจกต์เข้ามาหลายตัวนะครับ เราก็ มีเทคนิคอะไรดีๆ ก็จะพยายาม อัดวิดีโอนะ อันนี้เอาโปรเจกต์จริงเลยนะครับ มาอัดนะครับ แล้วก็ เอาลง นะครับ ก็เผื่อไว้เป็นเทคนิคนะครับ ก็ อีกส่วนหนึ่งก็เอาไว้ทบทวนนะครับของตัวเองด้วยนะฮะ โอเคครับ ก็ ลองดูนะฮะ ลองทำดูนะครับ คิดว่าไม่ยากจนเกินความสามารถนะ สามารถทำได้นะครับ คือถ้าจริงๆถ้ามันโชว์ error อะไรเงี้ย แสดงว่าเรายังไม่ได้สร้างโฟลเดอร์นะครับ เราก็จะต้องมาสร้างโฟลเดอร์ใน เว็บ Upload แล้วก็ Photo อย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้ผมยังไม่ได้เขียนนะครับ โปรแกรมในการสร้างโฟลเดอร์อัตโนมัตินะครับ ที่อยู่ในโมเดลนะฮะ อันนี้ก็อาจจะต้องไปเขียนเพิ่มเติมเอานะครับ โอเคครับนะฮะ ตัว helper ที่จะมาช่วยในการสร้าง โฟลเดอร์นะฮะ ก็คือไฟล์ helper นะฮะ ไปดูเพิ่มเติมได้นะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ อย่าลืม Subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ